นี่ครับเพื่อนๆอันนี้เขาตัดสนามหญ้าไว้นะครับผม อ่านว่า โร บิน โรบินสันนะครับผมนี่ เห็นไหม โรบินสันร้อยเอ็ดนะครับ สวยมากเลยเนาะ นี่โรบินสันร้อยเอ็ด ต้องถ่ายแบบนี้นะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ต้นไม้ก็ร่มรื่นครับผม กว้างขวางมากเลยนะครับ